คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อว่าคุณพ่อท่านนี้หลับเก่งเก่งค่ะน้ำท่วมบ้านค่ะลูกมาปลุกค่ะ
ครับ
เขย่าแบบเขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นอ่ะจนถึงขั้นลูกเอานิ้วไปอังไว้ใต้จมูกว่าคุณพ่อยังหายใจอยู่ปะเนี่ย แต่ก็ขำๆนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ครับ
พ่อ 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 น้ำท่วมบ้าน พ่อ พ่อ พ่อหายใจหรือเปล่า หายใจหรือเปล่าพ่อ น้ำท่วมคฤหาสน์แล้ว ไม่กอดตายหรือเปล่าพ่อ น้ำท่วมคฤหาสน์
นี่ค่ะน้ำท่วมคฤหาสน์ค่ะ
พ่อหายใจหรือเปล่า หายใจหรือเปล่า
แล้วเสียงน้ำมาดังมากนะ
ใช่เสียงน้ำมันดัง
พ่อ
ใช่ไหม
มาก
น้ำท่วมคฤหาสน์แล
แล้วเขย่าพ่อพ่อ้ไม่ตื่น
ว
โอ้โห
จนต้องเอานิ้วไปอังใต้จมูกแบบนี้ว่าพ่อหายใจไหมพ่อ
พ่อ น้ำท่วมคฤหาสน์
ลูกสาวเอามาโพสต์ใน TikTok
ครับ
แล้วก็มีข้อความว่านอนหรืออะไร
อืม
<laughs> หลับเก่ง
หลับลึกจริง
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านค่ะเป็นร้านขายยำชื่อว่าร้านยำแสบดาก
ๆครับ หืม
ใช่
อันนี้ชื่อร้านเขานะ
จริงๆ
อ่า
เนี่ยร้านยำ
ครับ
คุณพ่อสนั่นพิราชอายุ 45คุณพ่อดังแล้วนะตอนนี้
ครับ อ่า
พ่อบอกอุ้ยไม่คิดไม่ฝันพ่อจะได้ออกทีวี
ก็งงเหมือนกันครับเพราะว่าไม่เคย
นี่เหรอนี่ใช่ไหม นี่คุณพ่อนะ
ใช่ค่ะลองฟังดูค่ะ
สักทีไม่คิดว่า จะ ลูกสาวกับ ก็งงเหมือนกันครับเพราะว่าไม่เคยนั่นสักทีไม่คิดว่าจะ ลูกสาวกับลูกชายจะลงให้อย่างนี้ครับไม่เคยเล่นสักทีครับคิดว่าเขาทำเล่นแต่ เขามาให้ดูเคยเห็นลงจริงนะครับก็เพื่อนบ้านแถวนี้นะครับมาก็ว่า จะมาขอลายเซ็นมั่งอะไรก็พูดเล่นกันอย่างนี้นะครับผมเลยงงครับคิดว่าเขาไม่รู้กันเขาก็ดูกันหมดนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วปกตินี่พ่อเป็นคนหลับลึกไหมคะ
ไม่ครับก็นอนกัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็นอนแล้วครับเขาไปซื้อของกันมาผมก็หลับแล้วครับนอนเพลินเลยครับไม่รู้เรื่อง
ตื่นมาอีกทีคือน้ำท่วมละ
ครับน้ำท่วมอยู่ในห้องในบ้านตัวบ้านนะครับ
พ่อดังแล้วค่ะ
ครับ
พ่อ
<laughs> พ่อบอกไม่น่าเชื่อคนมาขอลายเซ็น
พ่อ
ขอลายเซ็นเลยเหรอ
แต่สุดท้ายเนี่ยพ่อบอกว่า
พ่อ น้ำท่วมบ้าน
พอตื่นขึ้นมาเนี่ย
พ่อ
ลูกวิทน้ำจนแห้งไปแล้วอะคิดดูแล้วกันหลับลึกขนาดไหน
พ่อหายใจหรือเปล่า
พ่อแกล้งหลับหรือเปล่า
ลูกวิทน้ำแห้งแล้วพ่อไม่ต้องเลย
ฮะ พ่อขี้เกียจ วิดน้ำหรือเปล่า
พ่อบอกก็พ่อเหนื่อยทำงานมาทั้งวัน
ครับ
อากาศมันดี
โอ้นี่
อุ๊ย
เข้าบ้านไปแล้วจ้ะยังไง
อะไรเนี่ย
อ๋อมากับน้ำ
มากับน้ำอะไรเนี่ย
พ่อบอกพ่อทำงานหนักหลับลึก
ครับ
อากาศดีเลยหลับเพลินไปหน่อยค่ะแต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลว่าบ้านเนี้ยคือเขาอารมณ์ดีกันทั้งบ้านไงเขาเป็นครอบครัวอารมณ์ดี
อ่า ครับ อ่า
แล้วก็อัดคลิปคุณพ่อตลกๆไปโพสต์เอาไว้ใน TikTok กลายเป็นคลิปนี้คนดูเยอะมากแล้วก็ออกข่าวเพียบเลย
ครับ ชื่อร้านแสบไปหน่อยนะ
<chuckles>
<chuckles>